โอ้
เดี๋ยวเอาบอลไหน
นี่แหละนี่ป้าไว้บนนี้แหละเฮ็ดได้ซะ มึง
เด้อ อึ๊บ อึ๊บเด้อป้าเด้อ
โอ้ อ๋อ โอ้ย
ทดลองด้วยเหรอตา
เฮ้ยอ่อนนิ่มๆเลย ทดลองเลยของเพิ่นเนาะนาง
เย็นยิบซี่มันให้เนาะ
นี่ คืออ่อนดากแค่
เดี๋ยวเลยเคยช่วงจะมดใจล่มมาได้
โอ้เด้งดึงเลยเนาะ
โอ้ครับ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 
แต่ว่าทำนี่ก็แน่นหึมๆแล้วนี่ก็เนาะ
แน่นแล้วนี่ก็
แต่นุ่มเห็นแล้วบ่ท่ะ
ตนุ่มละตี
ไอ้ตานุ่มบ่เป็นคนตีนะโอ้
ละตี
อายุเจ้าของเพิ่นอาตีเอง โอเคเนาะพี่น้องเนาะถือว่าเปิดภาพขึ้นมาในช่วงแรงๆเนาะมื้อนี้ตอนนี้ก็ 3:05 น.เนาะพี่น้องเนาะ มุ่งหน้าขึ้นมาทางบ้านนาแพะคือเก่าพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็อยู่หน้าเฮือนน้องแวบเนาะถือว่าเข้าแล้วก็งาม พอสมควรอยู่ทางนั้นก็เหลืองใกล้สิพอเกี่ยวเลยเนาะบ่เบียดเนาะ
โดย
โธ่ ถือว่าผ้าฝนก็ ตกได้มื้อเช้านี่ เอาจังใดก็สบายดีกันเนาะ
โดยสบายดีเด้
โดยสบายดีสบายดีเอาซั่นเนาะหาจับกล้องให้ค่อยแน่
อพี่น้องเด้อ
มื้อนี้เนาะมีแนวไปเซอร์ไพรส์ทางสาวต้าบ่าวนุ่มลาวเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเป็น ของชิ้นใหญ่พอสมควรอยู่เลยเนาะพี่น้องเนาะอยู่ทาง กระบะรถพุ่นแหละ ไปสิถอยจืดเข้าไปให้พุ่นรถว่าซั่นบ่ต้องไปจอดอยู่พุ่นบกหรอกเนาะนั่นว่าเพิ่นสิ เห็นก่อนแล้วสิบ่ตื่นเต้นว่าซั่น <laughs> อาจจะว่าเพิ่นอยากสิฮู้อยู่ดอก ฮู้บ่ฮู้ก็สิไปเซอร์ไพรส์เพิ่นนะคลิปนี้น่ะเนาะเอาก่อนอื่นก็ ขอกราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเด้อ อย่างใดก็เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจแน่เนาะพี่น้องเนาะบ่มีกำลังใจคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็นั่งเปิด คลิปเนาะอยู่เทิงรถนี่แหละพี่น้องเอ้ยไปแบบ ลงไปเซอร์ไพรส์รถนะมี3อย่างเนาะในกระบะรถมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ถือว่าสิมีอย่างนั้นเนาะกับไปติดตามนำกันตอนเอาลงพุ่นละ ผู้น้องแวบหนึ่งเขาบ่ว่าเวียน
เออยันแมนดูเอ้ยน้องแบบไอ้เหล่าที่น่ะ
โอ้ย ให้เราบ่
อาบน้ำให้มาบ่นะ
ยันน้องแวบบ
น้องแวบน้องแว่บบ่น้องของเราเนาะ
น้องของเรา น้องของเราชื่อจังไดวะน้องนุยบ่
จังหวะ จังหวะ
น้อง
อาบน้ำให้มา
ว้าวในละขนเขามาเลย
น้ำหน้าก็ยังไม่ได้ขนเลย เพื่ออยู่เมียเคยตีเช้าแรงเช้าแรงอยู่
นี่เขาแล้วนี่ อันนี้นี่อันมือวันอาทิตย์สิมานี่พอเกี่ยวได้เบอร์พอวันอาทิตย์จะ
บ่ฮอดนะ
สิสุกแล้วเนาะ
หมดดอกวันอาทิตย์
หมดบ่ในไม้ค่อยเปิดอยู่ที่ไม้อยู่หั่นนะเนาะ มักลืมได้พี่น้องเนาะแน่นะสิฮอดวันอาทิตย์ซะนี่
เปิดอยู่เนาะ
เหลืองไปเลย
เรื่องมันสิก่ออะไรได้เนี่ย
โอ้ย
บอลชุกบอลบ่ชุก บ่อน้ำถึงน้ำบ่ถึงเด้ พุ่นน่ะเนาะ
ไอ้นกเขาหลายนกเขาได้นี่
หลายพี่น้องเนาะแถวนี้
ตามผู้ใดมักต่อนกนี่มาแล้วนั่งรถกกใดกกหนึ่ง หอยใช่โอ้ยไปข้าวกี้หาต่อนกเขาเลี้ยงแล้วพี่น้อง ขันจุกรูกุกรูยามแรง งัวตะนุ่มบ่นี่
แม่นและงัวละและ
คืนเฮือนแล้วจักร้อยสีเอาอย่างน้องมาเซอร์ไพรส์เขาอีกบัด
งัว
นี่ก็เฮือนแล้วเซอร์ไพรส์มีงัวพี่น้องเนาะ เป็นคืนเฮือนแล้วยันเซอร์ไพรส์มีแบ่อยู่บัด
ถือว่าแล้วก็ปิดบังดีโดเลยเนาะปิดบังแบบโอ้ย
<laughs> บ่ได้สร้างสิบอกเราเนาะ
เฮ็ดแบบนี้อ่ะจะหมอยดีโดนะ เนาะ
บ่าวเวียดเนาะเจ้าลงก่อน เนาะ เอา เนาะ บ่ได้มีรถติ
มอไซค์คันหนึ่งเนาะ
แม่งแต่ซอ
มาพี่น้องเลย
มอเตอร์ไซค์
ถือว่ามาแบบสายผ้าแลบพี่น้องเลยเนาะ ทั้งนั้นก็เป็นทั้งน้องออนเพิ่นเนาะ เจ้า ตรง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  เฮ้ย จ้า มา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  มาเลยมาเลย เฮ้บปึ๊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 บ พอซีเมนต์มันมั่วนะพี่น้องมันหลดไม่อยากต่ำมันนี่แต่นุ่มเบิ้งเช็ดให้เราก่อน ใช้เจ้าของเพื่อนเพิ่นอยู่บ่ เข้าบ้านเพิ่นแล้วว้าวบาดนี
เอาเนาะ เองคักดิ
เฮ้ยเนาะ
ใช้เพิ่นเมื่อเพิ่นชอกงาคนผัวเมียเพิ่นบ่ บอกเวทกิน เอาเนาะเพิ่นบ่อยู่ก็อย่าดอกพอดีแล้วเพิ่นมาเฮ็ดมันปะไว้นี่ ให้เพิ่นเซอร์ไพรส์สองคน <laughs> โอ้นี่ชาบเลยเนาะลุง โอ้
เป็นนั่นเลยสมัยน่ะไปแน่
ใครแน่อยู่ จักและเบิดดีดยาฉีบ่ใคร
ไปนอนอันนั้นบ่คลินิกเวช
แม่นคลินิกเวียดนี่เนาะถือว่าเพิ่นใส่ให้แล้วเด้อเนาะ อ่ะขอบใจบ่เวียด มื้ออื่นนี่ยันแล้วอยู่ติกะโลนี่เนาะ
แล้วมื้อนี้เก็บเศษเลย โอ้ยยาวมาแล้วมื้อนี้ก็เมื่อย
โอ้ยเนาะแล้วมื้อนี้ก็เก่งแล้วติดผู้เดียว
พูดเองพ่อ
แยกได้
แยกบ่
ขึ้นมาแต่เช้า งานไฟงานมัน
งานไผงานมัน ทางป้าเพิ่นติดกะโล ทางลุงเพิ่นนะ
ก็รับชาติ
ทั้งกอทั้งฉาบ เดี๋ยวว่า กอนี่ก็จำเลยเนาะ
เพิ่นติดก็สิแล้ว
บอกบ่าวนุ่มอยู่ เวลาช่างเพิ่นถามนะให้เว้าเด็ดขาดเด้อว่า อย่าชัวมักแล้วแหละบ่มักน้ำหลังเด้ว่ามันบ่ได้ว่า
บ่แล้วเนาะ
มันบ่แล้ว มีแต่ว่า ถ้าเฮาตกลงกันโอเคแบบใดแหละแม่นแบบนั้นเสียนะถ้าเฮาเว้าไปเรื่อยๆแหละมัน บ่ได้ชัด บอกเพิ่นอยู่เนาะ ถือว่าก่อให้ได้เด้อเนาะตัวกลาง กลางก็ก่อแล้วถือว่า สำเร็จเพราะว่าเรื่องประตอกประตูอัดจังเฮาบ่ได้เว้ากันเด้ นี่เสร็จตามนี้มาจะมาเอาเครื่องลงก่อนซะเฮาเนาะ กะว่าสิมาแบบ จืดขึ้นมาแบบเสื้อผ้าเพิ่นโลดนะพี่น้องเนาะ โอ้ขี้ฝุ่นกระจับในจักหน่อย แบบมันบ่ได้ขาดแต่ว่าแบบ มันยานเด้ อันนี้ก็เป็นเงินของพ่ออำพรเนาะ กับ แม่ติ๊กเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ของเฮือนเพิ่นบ่อยู่ซ้ำเนาะว่าสิมาสะไพกะ
ของพรกับแม่ติ๊กนี่เนาะราคุมราคากะFC คือสิฮู้กันแหละเนาะ ลงไปเอาห้านที่ถามไว้มื้อนั้นพี่น้องเอ้ยเพราะว่ายันเสียสัจจะกันนะ2,000 กว่าบาท เพราะว่าบอกกับเพิ่นว่าแล้วสิมาเอาซอยเด้อว่าซั่นมื้อนี้
คือสินุ่มคักเนาะบ่ตะ
ป้า
บักหนาๆนั่นพี่น้อง
โธ่ มันก็สุดนุ่มน้ำนี่แล้วนะ
ฮักนั่นนี่นะ
โอ้คืบนึง
20 เซน
20 เซนพี่น้องเนาะ มาหาเบาเวียดนี่นะบาทนี่ หรือว่าเฮาเอาเห็ดเข้าไปไว้ในแล้วให้เราอันไข่เบิ่งบ่เนาะ เรือไปปูอยู่กระท่อมน้อยแล้วบ่ โอ้
เดี๋ยวเราเอาบนไหน
นี่แหละนี่ป้าไว้บนนี้แหละเฮ็ดได้ซะ มึง
อึ๊บ อึ๊บเด้อป้าเด้อ
โอ้ อ๋อ โอ้ย
ทดลองด้วยเหรอตา
เฮ้ยอ่อนนิ่มๆเลย ทดลองเลยของเพิ่นเนาะนั่ง
เงินยิปซี่มันให้เนาะ
นี่ คืออ่อนดากแค่
เดี๋ยวเลยเคยยกจะมดใจล่มมาได้
โอ้เด้งดึงเลยเนาะ
โอ้คัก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  โอ้เจ๋วเจ๋วเจ๋ว
ถ้ายามันเปื้อนก็บ่เอาออกอันนี้
แม่นนะบ่พาออกก็ได้นี่นะมีแต่ว่าเฮาเอาตัวผ้าปูบอนห้องอีก
ผ้าปูบอนนี่แถมกับผ้าห่มเด้อเนาะพี่น้องเนาะ คืออันนี้นี่ เฮายังสิเอาแพรปูบอนนี่เด้ มักสีชมพูสีบัวสีแหล่สีขาวสีหยังกะ ซื้อผ้าปูบอนเอาแล้วบัดนี้นะ
เอานี่มันซักง่ายเนาะ
โอ้ยช่างยากเนาะ อันนี้นะจักเพิ่นเว้าจักแมตคูณจักแมตก็นี่นะเบิ่ง ที่ว่าซ้ำกันได้กับของข่อยนี่นะ เพื่อนน่ะซ้ำกัน
2 เมตร
ได้ยินอยู่เพิ่นเว้ามื้อนั้นเนาะ
บ่3 เมตรนี่มันจัก
เพื่อหายของใจกระแทกรถไปที่ใด นี่แหละว่าแมตนี่นะ มันก็เด้อ โอ้เห็นนะแมทอยู่พี่ เบิ่งใช่ ยึบ ที่ว่าเขาลุงสร้างเพิ่นกลับแล้วบ่ มาหรือยังอยู่เด้อ เพิ่นก็เร่งให้มันแล้วเพราะว่ามื้ออื่นนี่จะก็ได้โจ๊ะจักเพิ่นก็ได้ เทกโลแหล้วเพื่อความชัวร์ โอ้โอ้
พยายาม2 เมตร
แม่นลีเป๊ะ
เอาเลยเนาะ2 คูณ 2
2 คูณ 2บ่ โอ้คนเฮาจะนุ่มฮอดบ่แมทอันนี้ โอ้เพิ่นก็ไล่กับคนผู้ดี เนาะ
นี่
ไล่กับคนผู้ดี ตามกันกับข่อยเฮือน ยามเฮานอนน่ะนอน นอนไปสิ ไปสิเด้ โอ้คนยาวฮอด2 เมตรบ่ธรรมดาเด้สูงฮอด2 เมตรเนาะ
โอ้ย
<laughs> สูงฮอด2 เมตรบ่ธรรมดาเด้
เมตร80 90ยังหายากแล้ว
ข่อยฮอดแต่เมตร63เด้ บ่ได้ฮอดเมตร70เลย
ข่อยอันแทกตอนนั้น
ใส่แล้วเกือบข่อยเบิ่งก่อน
ไปอันเฮ็ดบัตรประชาชนนั่น65
65บ่าวเวียดเมตรเท่าไหร่จ้ะ
ละเอียดยันอันเม็ด67 68พุ่นแหละเนาะ
70ได้บ่จิ
70พุ่น
เนี่ย
ข่อย60กว่านึง
ตะกี้ยังคักแล้วเกือบ80บ่อยู่ข่อยเตี้ยลงข่อยยังเว้าอยู่
เอาช่างเว้าแท้เนาะ นี่แล้วเกือบเฮ็ดอันขาเว้านุ่มฮักนะ นี่ จันละแม่นนี่
ไม่กันข่อยบ่ครึ่งไว้ย่านอยู่
บ่ได้ว่าคนหอกคนเทนบ่ได้ว่าเฮ็ดเอาเด้พี่น้องเราบ่ได้แนมอะไร
ที่เราว่าข่อยก็ยังบ่ทันปะ
สรุปลงนี่
เพิ่นสรุปลงข่อยก็ได้อันครึ่งไว้นำหั่นนะ
คือว่าอันนี้นี่บ่แล้วเฮาตอกไม้เฮ็ดน้ำหลังเราลุง อันตัวกลางมันนี่ อันนี้แล้วนี่ไม้ดิ้วมันนี่ เพราะว่าเฮาจังสิใช้อีกกลางมัน เพื่อแบบว่าจังใดความแน่นเนาะ
ใส่กลางอีกอันหนึงบ่
หรือว่าไม้เฮาบ่พอบ่เหรอลุง
ไม่หัน บ่พอ
บ่พอบ่
หันซ้ำหมักนี่แหละ
เพราะว่าเอามามื้อนั้นจักเส้นวะ
แม่ฝนตก
ตก นะโอ้ยสันซับนี่ก็แน่นตึมๆแล้วนี่เนาะ
โอ้ยกายมาทางนี่แห้งเติบเลยฝนนะ
แต่ว่าทำนี่ก็แน่นหึมๆแล้วนี่กันเนาะ
แน่นแล้วนี่ก็
แต่นุ่มเห็นแล้วว่าท่า
กระนุ่มละตี
ไอ้ตานุ่มบ่เป็นคนตีนะโอ้
ละตี
อายุเจ้าของเพื่อนตีเอง โอเคแล้วไปชิมางัดมาแงะกระโรกเรียเนาะ
แข็งหรือแข็ง
อืม
แล้วว่าบ่ใส่ก็ได้
อืม
แข็ง
มันมีจะเสื้อเชดอีบ่
ไหน
ไม่เดี๋ยวมาเบิ่งผู้ใดอยู่ห่าง
เออใส่เลย นะแล้วตัดให้เขาดิ แป๊บเดียว
โอ้ยลืมอันนี้เนาะ <laughs> คมบนแห้ง
ทำเขาโดเกียว
ฝนตกว่ะฮะ เออเนาะ
เอ้าผืดเลย ไม่กระแลดนะ
เบิดกระแลดใส่เลย
โอ้ผืดอะไรวะ
ต้องใส่กระแลดตลอดนะเนาะ
พืช
ปลาทุนี่ แมปเลยนี่แต่ว่าเข่าแท้ๆเนี่ยบาดมือแฉดอะไร เข้าเพิ่นเข้าไปแต่โดนแล้วบ่เนาะเข้าสาต้าเนาะ
ประมาณ10 นาทีนี่แหละ
โอ้แสดงว่าคำพูดแล้วท่าน คำพูดแล้วท่านมื้อนี้
เข้าไปบอกคนนี้พลเบ่ง
ว่าสิมาสะพายเพิ่นมันบ่อยู่เนาะ
อยู่ครับ เบิกแชทหาเพิ่นก่อน
คนก็บล็อกปักแป๊กเลยเนาะ
โทรก่อนเนาะพี่มาสนห่มพี่เฮาบ่จิต เนาะสนห่มก่อนให้เดี๋ยวนี้
น้ำรถบ่ได้มีแนวเปียกบ่
เออมีอยู่เนาะ
ฝนปลอกปักแป๊กปลอกปักแป๊กครับ
ได้อยู่ได้อยู่
ว่าเพิ่นเสื้อ
ที่อยู่บ่
น้องต้นกล้าเพิ่นก็เอาไปนำเนาะ
เออ
ไปเบิดทุกคนพี่น้อง
ฮัลโหล ใกล้สิมาแล้วบ่ เออ เออโอเค
ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว
ฝนมาแล้วเนาะเบิ่งปลุกกัน ในรถก่อนพี่น้องเอ้ย
ปกไว้แล้วเนาะมีแนวเปียกอะ
อยู่ ปูนมาพร้อมแล้วตัวนี้กะ สิว่าแต่ในรถนะปูนพร้อมแล้วเจ้า
รถก็มีข้าวสารเนาะ
นี่ นี่ มันน่ะตกพอเป็นฮีดซื่อดอก พอเป็นฮีดเป็นคลอง
ตอนทำมันคนเกี่ยวข้าววะ
พอห้ามคนเกี่ยวข้าว ปูนเพิ่น
ใช่นิ้วแล้วหรอบ่นี่
อ๋อยังว่าอยู่ แนวสิเร่งให้มันทันนั่นมือขึ้นเฮือนนี่
เนาะจักเวลาใช้ยามใดนิ้วเลยนี่
สีก็มาเลยเนาะ
มื่นนี่ย่านได้ท่าสีแม่นเซ็ตมิดเซ็ตแล้วนะมื่น
แห้งคักบัดแห้งไว้
อันนี้ก็ถือว่าก่อให้เรียบร้อยเนาะ
มันน่าสิบ่เบ็ดเช็ดดอกเพราะว่ายังยาแนว
ยาแนวแล้วก็ทาสี
ยังลูกกิ้งเนาะ
ย่างสองอย่างนี่เนาะ
ลูกกิ้งเฮานี่ก็ ต้องได้ซื้อพี่น้องเอ้ย
ยิงสองอย่าง
บ่แม่นอันร้อยกว่าผู้จักก่อนนะลูกกิ้ง
ทาสีกับยาแนวหรือยาบ่ทันสองอย่างนี้
แต่ว่าแล้วไว้ก็ยาแนวเลย
ว่าใช่ตามเล่ากันเลยเนาะ
ให้ไปตรวจให้ไป
ห่างบ่ห่างทีบ่ทีพี่น้องบ่ดีงาม เผื่อได้ทีกว่าเว้ากันอีก
แต่นุ่มได้เป็นคนตอกเองนะ
นุ่มแล้วตอก
แต่นุ่มได้เป็นคนตอกเองฮะ
ตอกเองบ่
เป็นมักทำนั่นแล้ว
ทำงานได้
เป็นหมักคนนั้น
แบ่งเนาะเดี๋ยวค่อยจับ เดี๋ยวว่า
เองคนเลย
อ่างบุทีที่
ใส่แม็กบ่นี่
อ่างบุทีที่บ่
นะเบิ่งนี่เนาะ
นี่นะอันเรือนี่ก็เราเฮ็ดโต๊ะเฮ็ดตั้งก็ยังได้
ได้แล้ว
อันน้อยๆนี่นะ ตอกเลียนๆกันก็ว่าเฮ็ดเต้าอี้นั่งเฉย
ได้พี่น้องเนาะเดี๋ยวเราฟังไว้
เรียบร้อยแล้วเนาะ
คัก
หักแล้วหักแล้ว
ทีแรกวันนี้เพิ่นสิมาติดตัวเทิงนี้เนาะกะโลเนาะเพราะมันยังอีกสองเด้งในพี่น้องเลยเก็บเศษแล้วก็ไปติดนะกิ้งเพิ่นนั่น
นี่ก็ตัดอ้อยซ้ำนี่แต่ยก ส้นมันนี่
แต่ยงบ่อยู่แล้ว
ไปที่
แต่โยงกูอยู่กับตาจิตตัดเป็นอยู่บ่
โอ้ยาที่เย็นนั่นน่ะนี่
บ่ลมอีกบ่
บ่มันนั่นมันต้องตัดเอาบอนเสาอันนี้บ่เวทอันนี้นะมันชุด
แต่ส่วนแป๊ดออกเลยนึง
โอ้แสดงว่าบ่เราขนมาเบิดแล้วบ่นี่บ่พอได้ใช่ว่ายังเท่านี้นี่ บ่พอ
ยังอยู่ติเนาะ
ยังบ่เบิ่งก่อนเด้อ ไปเบิ่งก่อนเด้อ เพราะว่าถ้ายังซ้ำนี่นี่บ่พอเด้อ ฮะ
ตัดสุด
บ่พอสำเร็จแล้ว โอ้เราขนไปเบิดได้บ่จิต ขนไปเบิดแล้ว ไม่นะถือว่าเบิดแล้ว
โอ้ยคนก็ตกไป
เบิดละ แต่ก็ได้ชื่ออยู่ประมาณจัก2 มัดพุ่นจัก
ประมาณนั้นเลย
สองสามมัด
เออไม่อันนี้มันแล้วนี่ไม่นี่ได้ชื่ออีกแล้ว
อันหนึ่ง30 มัด
ตอกจัก
30ไออัน
เพราะว่า
สองมัด
เพราะว่าเขายังที่ได้เฮ็ดประตูออกนั่นอยู่เด้เขาก็ต้องใส่เมนูนี่นะ
แมน
พี่น้องเนาะ
ยังอยู่เด้อ
สามมัด
เอาอีกจัก3 มัดเนาะ
สาม
3 มัดโอเค เพราะว่าตัวลิกิตอตนี่เอาไว้เฮ็ดอันตั้งนั่งหรือว่าเฮ็ดอิหยังก็ได้เนาะ แล้วแต่ความ <laughs> สามารถ
สั้นนำใส่นี้
เนาะอัดตัวเทิงนั่นแม่นแล้วยังใช้อยู่เด้อ
พอดีเลยนะ
พอดีเลยป่ะ
พอดี
เจ้าโทรหายังโดนบ่
โดนเติบอยู่เพราะว่าสาวต้าไปหาคน ยิบขันมาบอกมาเบงนู่นนี่นั่นอยู่สินะ ยังโดนเติบอยู่
โอ้โคตรเนาะ
ยังไปหาว่าคนอยู่
เพื่อนนี่แหละ ยังมอจอจันมาแล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs> เตรียมมาแล้ว บ่จิต
ยังอันบ่ได้ขายเพชรขายไก่อยู่
บ่ยังไม่ได้ขายเป็ดขายไก่อยู่ทางนั้นเนาะโอ้ยบ่จิตเพิ่น
ขายเพชรขายไก่อยู่
<laughs>
ขายงัวมันก็
เนาะ กะ
ลุกขึ้นโพดขายงัวกันเนาะ
ถือว่าที่อยู่ที่นอนเนาะ กะแม่นเอามาฮอดมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่าชาวต้าบ่าวนุ่มเราท่านมาก็มีแต่ว่าเพิ่นมาแต่บ้านเพิ่นแหละเนาะจังสิอัน บอกเพิ่นเนาะรายละเอียดพี่น้องเอ้ยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะเป็นเงินของ พ่ออำพรเนาะกับแม่ติ๊กพี่น้องเอ้ย
นี่มื้อนี้ประมาณจักโมงเด้อมื้อนี้เนาะ
เพราะว่า 1,100บ่แม่น 2,300 บาทพี่น้องเนาะ 2,300 บาท ตีเป็นเงินกีบก็ ล้านสี่เนาะ 1,400,000พี่น้องเนาะ 1,400,000ก็ถือว่า มาฮอดมาถึงแล้วก็มีแต่ป้านี่แหละเนาะให้เพิ่นเข้าไปปูว่าเพิ่นสิเลือก นอนห้องใดไปแล้วเพิ่นสินอนห้องใต้ห้องครัวห้องกลางก็แล้วแต่เพิ่นบัดนี้ ว่ามื้อวันศุกร์ก็เป็นมื้อขึ้นเฮือนใหม่เนาะ ปูที่นุ่มที่นอนอย่างเรียบร้อยก็ตั้งพระควันขึ้นไปโอ้ยพี่น้องคักปานยัง <laughs> เอามีแต่ว่าขอบมุกขอบใจเนาะขอบบุญขอบคุณทางพ่อกับแม่หลายๆเด้อเนาะที่ไว้เนื้อเชื่อใจทางบ่าวต้าเป็นสะพานบุญให้ก็ขอให้พ่อกับแม่ทั้งสองจงอยู่ดีมีแฮงลำลำรวยๆเนาะสุขกายสบายใจเดินทางไปมาทางใดตลอดปลอดภัยคุณพระคุณเจ้าคุ้มครองเด้อเนาะสาธุพี่น้องเอ้ยแล้วก็ให้ค่าน้ำเมือกน้ำมันของบ่าวต้านำเนาะถือว่า พ่อกับแม่เพิ่นก็ถือว่าโอ้ยเนาะ ใจบุญใจกุศลพี่น้องเอ้ยช่วย บ้านเฮือนหลังบางใหญ่ใส่บ่แม่นเพิ่นบ่เนาะโอ้บ่แม่นพี่น้องเอ้ยเอา สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เด้อพี่น้องเนาะสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย